เงียบๆเนี่ยศูนย์ศูนย์เอาไปแดกหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่น่าเหลือแล้วแหละ
ออกมาได้ สวัสดีชาววัดเทพนรรัตน์นะคะเจอกันเป็นประจำทุกปีกับพี่โบซูเปอร์วาเลนไทน์นะคะกับงาน ทอดกฐินประจำปีเนาะแล้วก็ปีนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าได้มีโอกาสขึ้นมาร้องบนรถแห่นะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อในเจ้าอาวาสนะคะขอบคุณไปยังคณะกรรมการวัดทุกๆท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณไปยังรถแห่ เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยใช่ไหมอา
ไม่ไม่ใช่วะมันใช่แล้วไม่ใช่
หิวขนมเค้กเลย ขอบคุณอาด้วยนะคะขอบคุณรถแห่ของท่านสารวัตรสุภาพนะคะแล้วก็ขอบคุณไปยังทีมงานอดิศรพรจุฬานะคะป่าด้วนอาชันชัยแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยที่ให้โอกาสน้องได้มา ส่งมอบความสนุกมาร่วมบุญด้วยกันในวันนี้ขอเสียงคนอยากสนุกหน่อยได้ไหมคะ อยากฟังเพลงอะไรไหนลองขอมาสิ ยายแรมรอยายแรมรอ
ยายแลมครับ
ยายแรมเดี๋ยวจ้างให้แป๊บนึงนะ ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะ วันนี้ขอได้ดูฟรี
นะฮะ
สบายแล้วคิดซะว่าเป็นตู้ตู้เพลงหยอดเหรียญแล้วกัน
โอ้เก่าเกินเหรอ
เก่าไปเหรอ
เก่าเกินไป
อยู่ตรงไหนคะเนี่ยคนพูดอะ
อยู่ข้างล่างกำลังจะขึ้นไป
อู้นะเราอะอู้นะเราอะ ว่าไงลูก อะไรนะ แม่ห้างว่าเดี๋ยวจัดให้สบายทางพี่อยู่แล้วแม่ห้างเนี่ย
ครับไม่เกินสองชั่วโมงได้ฟังแน่นอนนะ
ได้ เพราะว่ามันอยู่เพลงสุดท้ายของสคริปต์เลยประมาณเที่ยงคืน
โอ้เกินไป
อ่ะฝั่งนี้ฮะ
ฮะ
วันนี้มาชมคอนเสิร์ตนะคะ
ครับ
ไม่ได้มาประชุมอสมนะคะ
เขามาทดสอบก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อยจำ
คนสวย
ฮะ
ชี้อะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่คนที่ท้องเต้นไม่ได้คน
เอาท้องอยู่แล้วพี่
ท้องอยู่
กี่เดือนแล้วได้ใกล้คลอดยัง
น่าจะสิบสองเดือนแล้วแหละ
โอ้โหลายแล้วป่านนี้ถึงสองเดือน สนุกด้วยกันสนุกด้วยกันสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณไปยังทุกๆค่ายเพลงทุกๆศิลปินนะคะ
ครับ ครับ
ที่อนุญาตให้พี่โบนำบทเพลงมาขับร้องให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ได้สนุกกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บได้ไหม
ว่าไงคะ
เอ่อหนูแสดงไหวไหมลูก ไหวไหม
หนู
ฮะ
เอ็มร้อยสักขวดไหมมึงเนี่ย
เอ็มร้อยเอามาอยู่สภาพนี้ต้องตบแล้วนอนอย่างเดียวเลย โอ้เต้นเต้นกินพื้นที่น่าดูเลย จริงปะเนี่ยเอ้ยดนตรีขอจังหวะไม่ห้างหน่อยดิ พอละ เนี่ยเป็น
มึงยืนยังยืนไม่อยู่เลยมึงจะเต้นไหมฮะ โอ้โห แล้วแล้วกว่าจะถึงแม่ห้าง
ครับ
จะอยู่ถึงไหมเนี่ยพี่ว่าจะอยู่ถึงไหมเนี่ย
แค่คอร์ดแรกก็ปิ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อะไรขึ้น
หมายถึงเขาเต้นไงเต้นปิ้นไงเออ
ขึ้นไปไกลนะเนี่ยเราอาจารย์
ครับ ขออีกทีขออีกที
โอ้โห
รอรอหอเจ้าที่เอาตบหลังเวทีมา
อ่ะ
โอ้
เจ้าหน้าที่คะ
ครับ
เรียกรถพยาบาลหน่อย หน้าแหกไปแล้ว
แล้วแล้วลงไม่ได้ดูพื้น
ปอดแรงมากเมื่อกี้ ไถไปเลย
อ่าฮะชอบ
เจ็บไหมลูก ไม่เชื่อมึงมึงจับหน้าอยู่เมื่อกี้ไม่เชื่อว่าไม่เจ็บ
ตอนนี้ไม่เจ็บ โอ้
โอ้โหเต็มที่เลย
นี่
เจ็บใจทำไมคะ เจ็บใจโอ้โหเจ็บแทน
อ๋อเจ็บแล้วเจ็บแทนว่างั้น สภาพเนอะ
ตายแล้วเนี่ยตัวนี้
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวจัดให้ไม่ห้างเดี๋ยวพี่โบจัดให้เดี๋ยวมาเริ่มความสนุกกันเลยช่วงแรกกับพี่โบซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอเสียง
ครับ
คนสวยหน่อยเลย รอบนี้สามชาติ เจ้าอาวาสเหมา เอายัง ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลมผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวก็ไม่บอกใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่อารมณ์ของกายเขาหวังอย่างเดียวเขาถึงร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นเล็บดอกไม้เก็บลูกเก็บ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลมผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบา ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงม ที่เขาแล้งว่างามแอบอารมณ์คมคายเอาว่างอย่างเดียวก็คุ้มร่างกายของเธอ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า โยกไว้หนุ่มโยกไว้ ไปกันต่อเลยจ้า